กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับสองมะหน่อนะครับกับการถ่ายทอดสดจากวันพีชนะครับอยู่กับผมครับมาโกโรซอรัสครับ
และผมเทอร์โบครับ
ครับอ่ะโอเคตอนนี้นะครับเราเข้าสู่รอบที่
6
6ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
ครับผม ได้ยินมาว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าคะแนนเนี่ยคือค่อนข้างที่จะห่าง
<laughs> ใช่
กัน1 2 3เนี่ยคือไม่ต้องแข่งต่อแล้ว
ไม่ต้องแข่งแล้วครับ
ไม่ทันแล้วแน่นอน
จบรอบนี้เลยครับผม
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ครับอยู่ในช่วงของการเช็คการ์ดอยู่
อ่า
นะครับเพราะบางคนเนี่ยใส่ทางฝั่งของลาฟาก้าเรามา7ใบ
เฮ้ย ได้เหรอ
ก็คนละชื่อกัน
<laughs> โอเค เอาได้อยู่ได้อยู่ โอเค
กัปตันคิดใส่มา8ใบ
คนละ ได้ได้ครับผม
เพราะมีค่าไล่7 ค่าไล่ 8นะครับผมครับ
มันคนละรหัสกันต้องบอกอย่างงี้
ใช่ หลายๆคนบอกอุ๊ยไม่ปรับแล้วเหรอครับพี่มันคนละตัวกันเพราะว่าการ์ดในส่วนของวันพีเนี่ยแต่ละ
โอเคตกใจเลย โอเค
character เนี่ยประมาณเขาจะมีประมาณ2 art ส่วน 2ชื่อ
อ่ะ ส่วนใหญ่อะนะ
นะครับผมก็คือให้เลือกใส่ว่าตามสถานการณ์อย่างเช่นที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือทางฝั่งของกัปตันคิด
ครับผม
จะมีค่าไล่7ค่าไล่ 8 3 อีกอันหนึ่งนะครับผม
จริงๆมีค่าไล่ 3 อีกอันนึงแต่ไม่ค่อยใส่กัน
ใช่คือต้องบอกว่าเป็นชื่อเดียวกันใช่แต่ว่ามันจะมีตัวเล็กๆอยู่ที่จะบอกว่ามันเป็นแบบคนมาจากคนละเหตุการณ์
อ่า ใช่ใช่
นะครับผมครับนี่
โอ้นี่ครับผม
คือสปอนเซอร์ของเรานะครับผมครับที่เห็นนะครับมาคุณหลุยพี่หลุย
มาม่าครับผม โอเค โอเค ครับผม แล้วก็
ครับผมอาร์ติติก
น้ำหอม Artistic Lab นะครับ
อยากจะลองอาร์ติติกแลบมาชโลมหัวสักรอบหนึ่งไง
ชโลมหัวแล้วครับ ฉีดตัวดีกว่าครับผม
ใช่
ครับผม
โอเคครับมาแล้วครับตอนนี้ครับก็มาเจอกับทางโอ้โหอ้าว
โอ้ย น่าสนใจนะ คู่นี้น่าสนใจนะพี่มากุโร่
คุณวศินทร์ไม่ต้องบอกอะไรกันมากมายเพราะเราเห็นกัน
เจอหลายรอบแล้ว
4-5 รอบนะครับก็
<laughs> สมกับเป็น pro player
ใช้ลาฟาก้ารอและตอนนี้คือเหมือนจะมีมูริแกนเป็นหนึ่งที
ครับผม
ส่วนทางฝั่งของคุณปาล์มนะครับผมก็มูริแกนหนึ่งทีเช่นเดียวกันแต่ว่าก่อนที่จะไปขอขอบคุณก่อน
ใช่ครับ
นะครับต้องบอกขอบคุณเลยนะครับสถานที่แข่งขันที่ดีแบบนี้นะครับ Always One Plaza นะครับร้านการ์ดชั้นนำนั่นก็คือ Halouis Home Modern Card นะครับมาม่าทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน
โอ้เย่
Just Case ครับ playmat สวยทนออกแบบได้เองต้อง Just Case และคาเซนะครับ Spirit of Japan
ตามมาด้วย Artistic Lab อยากมีน้ำหอมกลิ่นพิเศษตามแบบฉบับของเราที่ไม่เหมือนใครต้องที่นี่เลย Artistic Lab ร้าน GH Card Game ร้าน Marvin Card Game ร้านกันพาวิเลจคิดถึงกันพาต้องกันพาวิเลจและสุดท้ายร้าน TCG Nexus สนใจการ์ดเกมค่ายบูชิโรสต้อง TCG Nexus นะครับ
ครับผมอันนี้คือสปอนเซอร์หลักของเราเลยนะ
ครับผม
คือก็จะบอกว่าท่านผู้ชมนะครับที่มีโอกาสได้ผ่านหูผ่านตาทั้งสปอนเซอร์หลักของเราลองแวะไปได้นะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับคุณวศินทร์เปิดมาครับได้เริ่มเล่นก่อนลงในฝั่งของนามินะครับผมและหยิบทางฝั่งของซูเปอร์โนวาหนึ่งใบขึ้นมือ
ครับผมตามมาด้วยคุณปาล์มนะครับที่
ครับผม
เปิดด้วย2ด้งและลงเป็น blocker ค่าไล่2ซึ่งก็เป็นฮิกุราชิทันทีเลยครับ
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าใช้ด้งอย่างคุ้มค่าทั้ง2ฝ่ายเลยนะฮะ
ครับก็คือถามได้ลงในส่วนของค่าไล่ปกติแล้วไคโดเนี่ยปกติคือเขาใส่
ปล่อยผ่าน
ใช่เขาใส่ตัวในส่วนของ blocker ค่าไล่2อยู่มา4ตัวด้วยกัน
ครับผมได้ก็ได้ขึ้นมือพอดี
นะ ใช่ครับ
อ่ะแล้วคุณวสินทร์ตีไปก่อนเลยฮะด้วยทาฟันก้ารอ
แล้วก็การ์ดนะครับผมการ์ดที่4 2,000
ครับผม
นะครับแล้วก็ลงทางฝั่งของ ไลโซมา
ครับ
ถือว่า
ตะกี้คุณปาล์ม take life ไปครับแต่ว่าเป็น trigger
อ๋อโอเคเป็น trigger
จะได้ด้งมาเติมครับผม
ครับผม
ตอนนี้คุณปาล์มก็จะเหลือ4 life แล้ว
ครับผม list ของคุณวสินทร์เหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นไลโซ
ครับผม
นะครับผมในสัปดาห์นี้
ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆที่แข่ง
ใช่ใช่ครั้งก่อนเนี่ยจะไม่มีไลโซนะละครับมาครับจังหวะนี้ครับเป็นทางฝั่งไคโดครับโจมตีไปที่ราฟก้ารอ 5,000 ครับก็เข้าเรียบร้อย
ครับผมสถานการณ์ตอนนี้ life คุณวสินทร์เป็น3แล้วคุณปาล์มเป็น4นะครับ
ครับผมแล้วก็ลง character มาอีกหนึ่งตัวครับ
ครับผมโอ้โหเลือกที่จะเป็นลงเป็นซาสกิด้วยนะฮะ
ครับผม
ปกติเราจะเห็นซาสกิเนี่ยส่วนใหญ่เอามาใช้เป็นการ์ดนะฮะ
แต่ว่าลงนางกล่องเนโกะมามุชิครับลงมานะครับก็จับ trap นะครับผมซาสกิก่อนเลย
แล้วก็จะใช้อะไรโจมตีไปที่ซาสกิ
ก็อาจจะเป็นทางฝั่งของต้องมี rest ก่อนนะตอนนี้นะครับต้องมีตัว rest ก่อนของ character ของทางฝั่งคุณวสินทร์แต่ว่าอยู่ๆจะ rest เนี่ยไม่ได้นะ อยู่ๆแบบว่าฉันอยากนอนฉันอยากจับตัวเอง trap ไม่ได้นะครับผมต้องสั่งตี
ครับผม
หรือว่าใช้เป็นการ rest โดยเอฟเฟกต์ นะครับผมและกาดไปที่ 2,000 นะครับสำหรับลาฟาก้ารอที่โจมตีเข้ามาและลงในฝั่งของบรูคนะครับ
ครับผม บลู ชาร์จ2ด้งนะฮะให้กับ
นามิ
อะไรก็ได้ครับผม
แน่นอนครับเพราะว่าเป็นตัวตีที่สามารถตีได้ตีครับไปที่ซาสกิครับ
ขอการ 1,000 ครับ
ครับผมถ้าผมก็อาจจะต้องบล็อกนิดนึง
หรือจะบล็อกก็ได้ ครับผม
แต่ว่า
เป็นตัวที่ดีนะซาสกินะ
ถ้าคุณปาล์มเล่นมีซาสกิแบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า list ของเขาเนี่ยเป็นโอ้โหและกาดไปด้วยอุตินะครับผมครับ
อาจจะมองว่าคนปาล์มเนี่ยไม่ได้เกาะโอนิงาชิมะขึ้นมือเลยเอาตัวนี้มาชาร์จด้งแทน
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ต้องรอดู
โอ้แล้วจะกาดไหมก็ต้องเอา blocker ครับเสีย blocker ไปแล้วทางฝั่งคุณวสินทร์ครับลงชอปเปอร์มาเต็มบอร์ดเรียบร้อย
อู้หู เต็มบอร์ดเลยนะครับตอนนี้ โอ้และนี่ถ้า deck ม่วงไคโดไม่มีโอนิงาชิมะนี่ค่อนข้างเล่นยากนะพี่มากุโร่
โอ้หนักเลยหนักเลยแต่ว่าโชคดีมีซาสกิมาช่วยเติม
ครับผมแต่แรกก็ต้องทิ้งการ์ดในมือ1ใบ
นะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาตรงๆ
หนักอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอาละฮะ
ครับ
คุณปาล์มจะเล่นเป็นอะไรหรือจะจั่วได้แล้ว มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
จังหวะนี้คุณปาล์มเนี่ยอยากจะได้ไคโดไล่7เหลือเกิน
เฮ้ยถ้าได้เนี่ยชอบเลย
นะครับ อย่างน้อยตัวที่จะโดนเนี่ยก็ต้องมีหนึ่งแหละคือไลโซก่อนเลย
ไลโซแน่นอนฮะ
แล้วก็ในส่วนของ blocker อย่างของชอปเปอร์แต่ถ้าเกิดอยากเพื่ออนาคตก็จำเป็นอาจจะต้องตัดในส่วนของนามิหรือเนโกะมามุชิเพราะว่าถ้ามันโดนแชมเบอร์เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์
ชอปเปอร์ครับ บรูค หรือเนโกะ ครับผม ครับผมมันแล้ว effect on play ด้วยลงมาปุ๊บใช้เลย
ถูกต้องครับโอ้โหถึงกับเกาหัวเลยครับเมื่อเช้าลืมสระผม
ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่เครียดอยู่ไม่มีคิงขึ้นมือ
อ๋อโอเค โอเคโอเคตีครับไลโซ
ตีไปก่อน
อาจจะต้องเป็นไลโซเนี่ยครับเลือกที่เป็นไลโซ
แน่นอนนะตัวปวดหัวเลย
คุณวสินทร์ก็บอกว่ากาดสิครับรออะไร
แต่ก็ต้องขอถึง 2,000 เลยทีเดียว จะมีหรือเปล่านะยากอยู่นะสำหรับ deck คุณวสินทร์ แล้วก็กัดด้งที่ไม่ได้เปิดอยู่เลย หรือจะเอาเป็นด็อกชอปเปอร์
แล้วเลือกเป็น blocker มาบล็อกนะครับชอปเปอร์
นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน
ใช่ก็คือชอปเปอร์เนี่ยก็คือเขามีหน้าที่บล็อกอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้คุณวสินเนี่ยหน้าที่ของเขาตอนนี้ที่เขาอยากจะทำคือในการเติมมือนั่นเองเพื่อให้เรียกหาอย่างน้อยคือหาตัวคิดไล่8
ครับผม
หรือว่าหาตัวตีอย่างราฟาก้ารอมาช่วยตี
โอ้ ซึ่ง 3,900 เนี่ยสำคัญกับ deck คุณวสินทร์อย่างมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
มันจะทำให้ combo เกิด combo ต่อเนื่อง
ใช่มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุ๊ยเอามานะครับเป็นซาสกิครับโจมตีใส่ทางฝั่งของไลโซแต่ว่า
เหมือนจะไม่ใช้ความสามารถนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าการ์ดนี่บอกว่าสามารถ คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้
ครับผม จะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่เลย
แต่ถ้าเกิดบอกว่าอุ้ย
อ้าว ทำเอาใช้ด้วย
โอ้โห
โอ้โห ถือว่า
แสดงว่าในมือเนี่ย
ใจถึงนะเนี่ย
ไม่มีหลายใบ
<laughs> โอเค
คืออย่างนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ เรารู้แล้วนะอุ้ยแล้วลงคิงไล่6 มาครับผมครับทำลาย1ใบก็เลือกเป็นทำลายทางฝั่งของไลโซไปเลย
โอ้ ไลโซไปเลย
ตีอึดนักใช่ไหม นี่แน
กาดดีนัก่ ทำลายเหยียบเลยเนี่ยคือเสน่ห์ของเด็กม่วงไคโด
ใช่ก็คือล่อให้เขาแบบใช้การ์ดนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ทำลายได้อยู่ดี
ไม่ ครับผมซึ่งเป็นการทำลายที่
ครับผม
อะไรเรียกสวนกลับอะไรไม่ได้เลย ป้องกันอะไรไม่ได้
ครับ
เป็น turn ของคุณวสินทร์แล้วนะครับ
อ๋อเหมือนกับไม่ใช่ครับเมื่อกี้ไลโซโดนตัวซาสกิตีแต่ว่าเอาลงมาทำลายทางฝั่งของบรูคไป
อ๋อ ครับผม
โอเคแต่จริงๆเนี่ยถ้าเลือกอีกทีเนี่ยทำลายนามิจะดีกว่า
เพราะกลัวแชมเบิล
ใช่ผมว่าคือเข็ดเลยกับคุณวสินทร์เนี่ยเวลาเพราะว่าแกลงมา
<laughs> ครับผม เขาชอบหาได้เจ็ตพิทัลอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งนามิมันเลือกเป็นอีเวนต์ได้
ถูกครับผมและจังหวะนี้ครับลาฟาก้ารอครับโจมตีใส่ซาสกิไปครับ
นะครับ
5,000 ครับไม่บล็อกอยู่แล้วบล็อกไปทำไมนะครับผมตอนนี้
โอ้โห เฮ้ย เอาไว้เก็บเพิ่มด้งได้นะ
แต่ว่ามือจะหมดนะ
<laughs> ใช่ครับ
มือเหลือ 2ใบ
ลุยด้วยซาสกินะ
มีคุณโอชูนะครับบอกม่วงสู้สู้
โอเค ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ครับผมอันนี้คือคนน่าจะเล่นสีม่วง
<laughs> ครับผม
โอเคครับแล้วก็ใช้ในส่วนของyou can be samurai
You can be samurai
นายก็เป็นซามูไรได้นะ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 
ขอบคุณสำหรับการพากย์ไทยสำหรับพี่มากุโร่อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ใช้บอนนี่ครับลงมาและสั่งแท็บนะครับเลยนะครับผมดู
เปิด 5 ใบบนครับผม และหาซุปเปอร์โนวา
ครับเอาซุปเปอร์นกนั่นไง
มาแล้วใบเก่งของคุณวสินทร์
มาแล้วพี่จ๋า
<laughs> ชุดโกโกวา ไม่ใช่
นะครับผมแต่อันนี้เป็นนะครับลาฟาก้ารอที่หนูอยากได้นะครับผม
นะฮะโอ้อยากได้ แล้วหยิบเหมือนแบบไม่คิดไม่ดูใบอื่นเลยนะ
และลงทางฝั่งของตัวชอปเปอร์มา
<laughs> เรียบร้อยอย่างนี้เข้า combo แน่นอน
ครบ อีกขาดอีกหนึ่งใบยังขาดอีกหนึ่งใบขอเป็น
นะฮะก็ โอ้ทำสการอไม่ได้ด้วยเพราะด้งหมดแล้ว นะฮะ ต้องรอ turn หน้า
และลงมาเป็นเนโกะมามุชิครับลงเฉยๆเปล่าๆบอกผ่านเลยโอ้โหลงเพื่อเตรียมตัวเพื่อ
ลงเปล่าๆด้วย ลงให้มันเต็มๆ
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวด้งเหลือ
ใช่ครับหรือไม่งั้นก็คือลงมาก่อนและวัดใจว่าทางฝั่งคุณปาล์มจะตีใคร
ครับผมถ้าลง
เพราะว่าตอนนี้คุณวสินทร์เนี่ยไลท์เหลือ3ซึ่งถามว่า กับ deck ของลาฟาเก้าที่ไล่เหลือ4ตอนนี้ถือว่าใช้เวลานานนะเพราะว่า life ลดไปแค่1เท่านั้นเอง
หนึ่งใช่ ถือว่าเหนียวอยู่เลยนะ
คือคุณปาล์มเนี่ยมาเสียเวลากับการไล่ตี character ในสนาม
ครับผม
จนแบบว่า life อ่ะไม่ได้ขยับไปไหนเลย
ซึ่งการปูบอร์ดของคุณวสินเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะ
อุ้ยแล้วลงมาเป็นทางฝั่งของไคโดไล่ 9 ครับโอ้โห
พอไล่หนึ่งอ้าว โอ้โห ทำลายคอร์ส6นะฮะ
เอาครับแบบนี้ครับแล้วตีเข้าไป
ตีครับผ่า blocker ไปแล้ว
ยัดเข้าไปก่อนเอา
อ้าว จับ life
คิงเข้าไปอุ้ยผ่านเลยแกบอกว่าอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับต้องต
ครับผมแน่นอน
ี ครับผมและกาดนะครับผมกาด 4,000
ครับผม life คุณวสินตอนนี้เหลือ2แล้วนะครับ
แล้วไคโด
โอ้โห
โอ้โห
มันจริงๆเลยนะพี่มากุโร่
ใช่ครับผมครับ
โอเค life เหลือ1แล้วนะครับสำหรับคุณวสิน
ครับ
จากที่เห็นเนี่ยคุณวสินเนี่ยจะชอบเหลือ life ไว้ที่1นะแล้วเขาก็เล่น
ค่อยกลับมาทีหลัง
เขากลับมาสวนได้ตลอดเลย
บางทีแกรับถึง0 นะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าแกรู้ว่าแบบมือแกแน่นพอที่จะนี่ได้แต่ต้องระวังนะครับไคโดไล่10
ครับ ใช่เขาคงคุณวสินคงคิดแล้วแหละว่าเขามีคาฟาการอในมือ
เอาแต่จริงๆตอนนี้คุณปาล์มเสียเปรียบมากเพราะว่าไม่มีเกาะโอกานิชิมะเนี่ยถ้าเกิดจั่วเธอหน้าจั่วได้เกาะโอกานิชิมะนี่แกร้องไห้เลยนะ
อ่าฮะ <laughs> ก็คงไม่อยากลงแล้ว มาช้าไปหน่อย
<laughs> มาช้าเยอะเลยอุ่นและเลือกเป็นลาฟาก้ารอนะครับในชุด
เออ
ST นะครับที่สามารถทำให้สั่งเรียกว่า
ครับผม
character นะครับ
active
active กลับมาได้นะครับ
แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ลงมานะครับ เพราะไม่มีอะไรคุ้มที่จะให้ลง
ใช่เพราะว่า ตอนนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งคุณวสินในปัญหาอย่างเดียวคือ character ยังตัวเล็กไป
ครับผม
นะครับลงมาเนี่ยก็คืออาจจะยังตีไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
คงจะได้เห็นการ shamble แล้วแหละใน turn นี้
นะครับอ่ะต่อไปครับต้องลง character มาก่อนอาจจะลงเป็นอุ๊ยเขามีเหมือนจะมีนี่ครับผมใบที่เราเห็นกันแล้วเนี่ยครับมาแล้วครับ
อะไรเหรอครับ มาแล้วโอ้โหแล้วลงสดๆด้วย
รูฟี่ นะครับผมติด1 ด้งครับโจมตีไปที่คิง
ติดหนึ่งโด้งแล้วตีไปที่คิง
7,000 ครับผม
โอ้โห ขอแค่1,000นะฮะ
ครับผม
ไม่ยากเท่าไหร่แต่การ์ดมือตอนนี้ เหมือนจะน้อยเหลือเกิน
ใช่ครับก็ พันเดียวนี่ก็เสียวแล้วนะครับตอนนี้ครับคุณปาล์ม
ครับผม เอาละฮะ ช่วยลุ้นไปด้วยกันนะครับใครที่เป็น
กาดบอกว่าเอางี้ได้ไหมคุณปาล์มบอกว่าขอติดไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเธอหน้ามาจ่ายให้
ครับผม ไม่ได้ติดไม่ได้แหม <laughs> คิดดอกแพงเลยให้งั้นน่ะ
<laughs> นี่ไงครับใช้อุตินะครับผมแล้วก็แชมเบอร์ครับเอาทางฝั่งของนามิขึ้นลงทางฝั่งของ
โอ้โหแล้วกาดด้วยอุนติ 2,000ไปเลย นามิ ทัฟกะลอ
ทาฟาก้ารอมาแล้วเอาโอ้โหแชมเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ดึงกลับอีกแชมเบิลต่อเนื่องไปเลย ขอค่าไล่3ลงมาตัวหนึ่ง
แล้วลงนามิไหมหรือเป็นแก๊งเบสนะครับผม
เป็น เบสนะครับ เอาล่ะเลือกที่จะบล็อกดีกว่า
เอามากันลูฟี่นิดนึง
ครับผม เพราะไคโดตัวเนี้ยตีหนักมาก
ใช่
10,000
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อะ
เอ๊ะ ฮะ
จะจับไลท์จากอะไรเหรอ
ฮะ ฮะ โดนจากอะไรอ่ะ
ทาฟันก็รอปะ
ไม่เราก็รอยังไม่ได้ตีนี่ เพราะเพิ่งลงมา
ไอตัว leader
อ๋อโอเค
ครับผม
ก็ไม่บล็อกนะ
เอาละฮะอ่ะ ต่อครับ
เอาโอเคครับ 10,000 5,000ครับขอ 1,000ให้ 1,000
ครับผม ใครเป็นแฟนสีม่วงนี่ต้องส่งแรงใจเชียร์คุณปาล์มแล้วนะครับ
โอเค7,000ครับ
เอาละ
ใส่ลาฟาก้ารอ
จะบล็อกด้วยเบลดไหม จะบล็อกไหม 7,000 หนักดู
โอ้โห
อ้าวอู้แล้วเลือกรับจนเหลือ 0ไปเลย
ไม่ เขามีเยอะ นะเขามี blocker เยอะนะครับแล้วลงทางฝั่งของควีนมานะครับเก็บ1ด้งจั่ว2ดิส1
ครับผมก็ยังไม่เจอเกาะนะพี่มากุโร่
ครับผมอาจจะไม่ใส่
จริงเหรอ ผมว่าควรใส่นะ <laughs> ของดีของสีม่วงเลยนะ
<laughs> ของดีต้องมีติดตัวไว้นะครับผมแต่ว่าบอกเลยนะครับ
ครับ
wave นี้เนี่ยอาจจะมี1 2ประมาณ3 wave 4 wave
จากคุณวสินทร์ใช่ไหม
ใช่จากคุณวศินอาจจะมีถึง4 wave คือลาฟาก้ารอ มีลูฟี่อย่างน้อยคือผมว่าคิดว่าได้ตีประมาณ2รอบ
ครับผม
นะครับด้วยด้งขนาดนี้เนี่ย2รอบเนี่ยสบาย
ซึ่งคุณวสินทร์มีทาฟังกะลอยที่เป็น starter deck อยู่ในมือแล้วนะที่พร้อมจะจับลูฟี่ขึ้นมาลุกขึ้นมาได้
ๆใช่ ใช่ครับผมครับลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งนะครับแต่ว่าตรงฝั่งนี้นะครับคุณปาล์มยังไม่ได้สั่งไคโดค่าไล่9โจมตีครับ
ซึ่งยังไงก็ต้องโจมตีแหละ
และเป็นทางฝั่งของฮุซูนะครับผมตีดิสอ๋อดิสเพื่ออะไรอ๋อดิสจากควีน นะครับผมดิสจากควีนแล้วก็ใช้ทางฝั่งของแล้ว
อ๋อครับผม
ไคโดนะครับโจมตีและทางฝั่งคุณวสินทร์ก็เลยเอาแก๊งเบดนะครับมาบล็อกนะครับผม
แก๊งเบสรับไปเลยนิ่มๆเลย 1,000
นะ ก็สบายแหละนะครับผมหมื่นหนึ่งเอาตัว
ครับผม
1,000 ไปบล็อกยังไงก็คุ้ม
คุ้มแน่นอนฮะ เอาละแต่บนมือคุณวสินทร์มีเจสพิทัลอยู่นะ
ใช่
พร้อมที่จะทำลายควีนได้เลยนะครับคุณพี่มาคุโร่
ใช่ ใช่ครับผมและนี่ครับแก อึดอึด
อึด
อึด
อึดใช้โอ้ยแน่นอนล่ะครับ
อึด อึดไป เจสพิทัลนะครับ
เรียบร้อยต้อง
มัดยางยืด
นะใช่แล้วเกียร์2ด้วย
ฉันจะเป็นเจ้าโจรสลัดให้ได
ไม่ใช่ <laughs> เพื่อให้สเกินเลย
้
<laughs> เผื่อได้ค่าตัวเพิ่ม
โอเค ใช่ไม่ได้นะครับผม
นะฮะ โอเค
ภาคเยอะไปก็ไม่ได้ค่าตัวเพิ่มแต่ต้องทำเพราะว่าท่านผู้ชมที่น่ารักของเราชมเราอยู่โอ้และลงทางฝั่งโอทามะลงมาและ
โอเคครับ ดีมากครับ ลบ 2,000
เหลือ 5,000 ครับ
เหลือ 5,000 ครับผม
โอ้โหใครตีก็ตายครับตอนนี้ <laughs> อยู่ข้างล่างเนี่ย
<laughs> เนโกะมามุชิอ่ะไม่ได้ ต้องติดต้องเพิ่ม
ใช่ครับผม
เอาละครับจะทำยังไงต่อลงมา
ก็มีลูฟี่อยู่
2,000 แล้วยังไงล่ะ หรือจะมาลงมาเพื่อทำการแชมเบิลอย่างเดียว เอาละฮะโอ้คุณปาล์ม
นะครับคุณปาล์มนี่ถึงกับหูคันแล้วแต่ว่าแกไม่ได้สระผมจริงนะ
ไม่ใช่ก็เขาเครียด
อ๋อเครียดเหรอ
<laughs> เครียดครับอันนี้ท่าคนเครียด
เดี๋ยวต้องแข่งจบไปถามว่าเปลี่ยนยาสระผมไหม
โอ้ยแต่ผมเขาสวยอยู่
ลองใช้สบู่ดู คนสมัยก่อนก็ไม่มียาสระผมไงเขาใช้สบู่
นี่ อันนี้ใช้จริงใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> เวลาที่แบบว่าไม่มีตังค์แล้วก็แบบว่ายาสระผมหมดก็สบู่เนี่ยแหละครับ
โอเค สบู่ก้อนด้วย
ใช่
ละอันนี้ตะกี้คุณวสินใช้โอทามะเพื่อลบพลังของคิงลงไป 5,000นะฮะ
ครับผมอุ้ยแล้วกาด1,000นะครับผมครับ
น่าจะใช้เป็นทาฟากาลอลีเดอร์โจมตีเข้าไป
ตีใช่ก็ 5,000 ไงขอ 1,000แล้วก็ใช้
ครับผม
you can be samurai ลองพากสิ
ครับผม อะไรอ่ะ ฉันจะเป็นเจ้าแห่งไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ไม่
นายก็เป็น
นาย ก็เป็นซามูไรได้นะ
ซามูไรให้ข้าได้เนาะ
ครับมาลูฟี่ครับติด1ด้ง
เป็นเท่าไหร่ครับ
7,000 ครับผมครับขอ 3,000
โอเคต่อ 5,000 เพราะว่าอุทามะเนี่ยลดทั้ง turn เลย
ใช่ครับผม
นะฮะ บางท่านอาจจะลืม เอ๊ะ การ์ด 1,000 ก็พอไม่ใช่นะ 3,000 ต้อง 3,000 เลย
ครับผม
เอาละฮะ
เป็นผมก็บอกว่าอ่ะถ้าให้ก็ได้อุ๊ย
ซึ่ง โอ้โห
แล้วกาดที่ 4,000 ครับผมเก็บ1ด้ง
โอ้โหโบโลเบสเลือกที่จะรักษาคิงไว้
โอ้แล้วลงมาครับลงมาลาฟาก้ารอลงมาจับทางฝั่งของลูฟี่อันตั้งนะครับ
เอาแล้ว
active และสั่งลูฟี่ตีอีก1ครั้งนะครับ
ตีเลยรวบรัดเลยนะฮะ
ใช่ครับ คือหลายคนอาจจะบอกเอ้ยทำอะไรทำไมมันตีได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผม
ครับผมคือบิดลูฟี่แล้วก็ตีลูฟี่3ใบ
ครับผมเอาละครับค่าไล่7มาแล้วไหมเอ้ยเหลือ6นี่ โอ้โหคุณทางฝั่งคุณปาล์มนี่บอกเลยนะครับว่าเกาะอยู่ไหน
<laughs> มาตอนนี้ก็ไม่เอาแล้วฮะตีไปก่อนเลยครับแต่มี blocker อยู่ตัวหนึ่งนะฝั่งคุณวสิน
เนี่ยครับบล็อกไปแล้วนะครับผม
บล็อกเลย ยังไงก็ต้องบล็อกครับ <laughs> แล้วก็อุ้ย แต่ว่า คุณปาล์ม all in ได้นะ
คุณปาล์ม all in นะ all in ได้แต่ปัญหาคือว่า
นั่น
เอาละครับ all in หมด เลยครับ 4,000 ก่อนอันดับแรก
all in โอ้
แล้วอีก
Radical Beam และบวกอีก 3,000
2 7,000 เป็น 12,000 ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม
เป็น 7,000 12,000 โอ้โหแสดงว่าคุณวสินนี่คิดมาแล้วนะเนี่ยว่ากาดพอ
คิดมาจากบ้านแล้ว
ครับผม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือแกพยายามจั่วมาก็เพื่อการนี้แหละครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมรสุมชีวิตของคุณปาล์มเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
<laughs> เพราะอะไรครับ
โอ้โหดูครับกี่เวฟครับเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะ
คือในกบมามูชิติด2ด้งก็ตีได้แล้วและลงทางฝั่งของนามิลงมาก่อนเปิด 5ใบ
เอาละฮะ
ดูหน่อยสิโอเลเรดิคอลบีม
โอ้โห กะว่า turn นี้จะยังอาจจะยังไม่ปิดนะฮะหรืออาจจะไม่มีอะไรให้ search แล้วนะพี่มากุโร่
ก็คือไม่ต้องปิดก็เหลือไว้1ด้งก็ได้
ครับผม
ก็ตีไปเรื่อยขอมือคุณปามามือไงก็ไม่พออยู่แล้วนั่นไงมาแล้วครับ 5,000 ครับผมครับขอ 1,000
เอาละครับ ต้องคิดแล้วล่ะครับเพราะว่าบนมือคุณปาล์มนี่แทบจะไม่เหลือแล้วเหลือแค่2ใบเนาะ
ใช่แต่2ใบนี้ที่ไม่เมื่อกี้เห็นไม่ไล่เนี่ยน่าจะไล่ไม่ได้ด้วยเพราะว่าดงไม่พอ
ครับผม อาจจะหยิบไลท์ขึ้นไปฮะเพื่อลุ้นเป็นใบกาด
เพราะมี6 ผมเชื่อไหมจะต้องเป็นค่าไล่7ขึ้นไป <laughs> เพราะแกไม่ไล่มาเมื่อกี้คือสภาพเนี่ย
เลยเลือกที่จะออินไปเลย
โอ้
turn ที่แล้ว
คือเอาตรงนะวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันเข้าข้อคุณวสินทร์หมดเลย
นั่นน่ะสิฮะจังหวะได้หมดเลยไม่ว่าจะการจวบเจ็ตพิทัลอะไร
และกาดมาที่ 2,000 นะครับผม
โอ้กาดอยู่นะฮะ ด้วยแบ็กมาเรีย
กาด 1,000 ด้วยแบ็กมาเรียและตี 5,000 จากลาฟาก้ารอ
ครับผม
โอ้คุณวสินทร์ก็เกาหัวแกลกครับผมโอ้โห
จะได้ไหมอ้าวอ้าว
อะไรกันครับเนี่ย
ตีไหมเอ่ย
อะไรครับ
โจมตีไหมเอ่ย เริ่มลุ้นไปกับคุณวสินทร์แล้วนะฮะ โอ้โหแต่การที่มีไคโดตัวใหญ่อยู่ในสนามนี่เป็นอะไรที่กดดันน่าดูนะฮะ
ใช่เพราะตัวเขาเองเขาต้องการทางฝั่งของแล้วตีครับรับครับผม1 life ครับผมครับเหลือ2
ครับสำหรับฝั่งคุณปาล์มนะฮะ
อ้าว
โอ้โห ยังไงต้องขอ blocker อย่างน้อยตัวหนึ่งอะป้องกันเอาไว้อะ ซึ่งบนมือคุณวสินทร์ก็น่าจะมีอยู่แล้ว
ไปครับอีก 5,000
ครับผม
นะครับผม
ทีนี้ติดด้งตีรัวๆนะฮะ
ก็คืออีกประมาณ2 wave
ครับ
นะครับผมครับ2 wave แล้วอาจจะ
จากลูฟี่และจากทาฟาก้ารอ
ได้ถึง 3 wave ด้วยซ้ำเพราะว่ายังมีแชมเบิลอยู่
อย่างแชมเบิลได้ เอาละฮะ
โอ้โห
โอ้โห จากไลฟ์นี่เป็นใบกาดทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับผมครับแล้วต่อไปครับ
โอ้เอาละฮะไล่ตีไปอันนี้น่าจะหยิบแล้วนะพี่มากุโร่
ใช่ไม่มีแล้วครับผมไม่มีจ่ายแล้วครับ
โอเคหยิบไปครับคุณปาล์มเหลือ1 life แล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้นี่ถ้าคุณปาล์มไม่กาดนี่อาจจะหมดได้เลยเนี่ย
ใช่ลาฟาก้ารอครับอีก
เอาละครับ โอ้โหแล้วได้ซาสกินนี่โอ้โหก็เป็นโชคของคุณปาล์มเหมือนกันนะ
กาดครับผม ใช่ครับและลงในฝั่งของลาฟาก้ารอลงมาครับและแชมเบิลต่อ
จั่ว life มาเป็นการ์ด แชมเบิลต่อเลยครับ
เอาอะไรขึ้นถ้าเกิดเอาเขียวก็ต้องเป็นเนโกะมามูชิขึ้น
ครับผม
เพื่อจะลงใน
และจะเอาแดงอะไรลงมาจะเป็นนามิไหม
นามิลงมา ก็ น่าจะเป็นนามิแหละครับ
ซึ่งมีอยู่ใบเดียว
ใช
นะฮะ
่
เอาละฮะ
อ้าวกำลังคิดอยู่นะว่าจะเอาอะไรลงดีนะ
ถ้าลงนามิก็ยังมีลุ้นที่จะได้อีเวนต์ในมือเพิ่มนะฮะ
ใช
จากการเปิด
่
top deck 5ใบ เพื่อเอามากาด
แต่ว่าที่สำคัญคือ
ใน turn นี้
turn หน้ามันจะมีบล็อกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เนโกะมามูชิขึ้น
เอ๊ะ อ๋อทันฟาการอตัวนี้ไม่ต้องสลับสีครับ
อ๋อใช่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 โอเคลื
ครับผม เอาเป็นอะไรลงก็ได้
ม
โอเคแล้วก็ tap 1เพื่อใช้
อ๋อเขาใช้แชมเบอร์ก็จริงแต่ไม่เอาลง แล้วก็ใช้ในส่วนของความสามารถของซาฟาก้ารอเลย
ครับผม
ปกติมันเอาขึ้นแล้วก็เอาลงอ๋อใช่ใช่ถูกใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาบอนนี่ลงมาเนี่ยแหละครับ กลับมาเป็น turn ของคุณปาล์มนะครับ
จริงๆเอา10,000ตีไปเนี่ยไม่ต้องบวกอะไรหรอกแล้วค่อยไปใส่ทางฝั่งของ แต่ว่าก็ได้เหมือนกันจะตีตรงนี้ก็ได้แต่ว่าตรงนี้ก็คือมีลาฟาก้ารอเนี่ยรอบล็อกอยู่แล้วนะครับตีไปแค่นั้นแหละก็พอแล้วนะครับเพียงพอแล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับผม เอาละมารอดูกันจะเข้าไหมครับคุณปาล์ม turn นี้
มาห้ามารอดูกันนะครับผม
ยังไงก็ต้องเอาทัฟกะรอบล็อกหรือว่าการ์ดไปเลยต้องการ์ดใช่เพราะว่าแค่11,000มันจะน้อยกว่า
ผมว่ากาดพอ ใช่เพราะว่ามีทางฝั่งของลาฟาก้ารออยู่ก็บล็อกเนี่ยแหละอ่ะแล้วที่เหลือไป
ครับผม ไปโอ้โหเลนิโคบีม
4,000 6,000 7,000 8,000 บวกอีก
6,000 7,000 8,000
5,000 เป็น 13,000
13,000โอ้โหการ์ดอยู่อีกแล้ว
โอ้
โอ้โห You can be my samurai นี่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ
ใช่ คุณปาล์มบอกว่าแบบนี้โอ้พระเจ้า
โอ้โห โอ้โหแล้ววนกลับมาภาพเดิมเลยการ์ดบนมือคุณปาล์มเหลือ2ใบ
แล้วดูครับไม่พอครับผมเรียบร้อยครับ
แล้วก็ตีโอ้โห จบเกมไปได้นะครับ
และดูครับเกาะโอกานิชิมะขึ้นมือแล้วครับผมโอ้
โอ้โหอยู่ในไลฟ์ใช่ไหมครับ
โห โอ้โห โอ้คุณปาบอกโอ้โห
เซ็งเลยนี่กะว่าปิดเกมได้นะแต่คุณวสินทร์กาดได้สวยงามมากเลยนะพี่มากุโร่
ใช่
คือ
ใช่
การที่เลี้ยง life ไปน้อยๆเนี่ยเพื่อกะจังหวะการใช้ Radical Beam อย่างนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นการเล่นอีกอย่างหนึ่งของคุณปาล์มนะฮะ
ครับผมครับอ่ะโอเคนะครับก็
โอ้โห โอ้ย สนุกมาก
วันนี้เราได้เห็นคุณวสินทร์โชว์ skill play ลาฟาก้ารอนะครับแบบสุดยอดสุดยอดเลย
ครับ
ต้องคุณปาล์มนี่คุณบอกว่าโอ้โหเกาหัวเลยเกาะโอกานิชิมะใส่ไป8ใบ
เกาะก็ไม่ขึ้น ตีไป12,000ก็ไม่เข้าเลย
ไม่หมายถึงว่าเกาะโอกานิชิมะแกใส่ไป8ใบนะแต่ไม่ขึ้นเลย
ใส่8 ใบงั้นโอ้โหยึดรางวัลเลยครับ <laughs> ที่ 2ได้เลยเหมือนจะได้แฟรงกี้เลยนะ
<laughs> ได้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 
นะครับผม
นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้โหนี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะอีกหนึ่งครั้งคุณวสินทร์
จบกันไป ช่วงนี้จะเห็นคุณวสินทร์บ่อยนะฮะ
แกไปเป็นอะไรครับผมไปทำงานหรือว่าไปไหน
มาเล่นการ์ดเนี่ยแหละครับแหม
อ๋อโอเค
โธ่
นึกว่าแกมาเดินแถวออไววันบ่อย
อ๋อมาซื้อการ์ด
เปล่ามาขโมย
ไม่ใช่มาเล่น
<laughs> ผมเห็นตู้ของพี่หลุยตรงนี้เนี่ยตู้หมายเลข8เนี่ยอยากจะได้กลับบ้านสักตู้หนึ่ง
ผมเห็นดาวฟลามิงโก้แหว่งๆไปนี่ใช่กระเป๋ากางเกงพี่มากุโร่หรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าไม่เอาแค่นั้นไม่พอกิน
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าผมจะเอาเนี่ย
นี่เปิดตัวเปิดใจเลยเนี่ย
แชงคูดเขาเรียกระดับอะไรนะ
Ghost Lair
โกสแล
ถ้าเป็นทางการก็ Secret Parallel Art
นั่นแหละ
ครับผม
ขอสัก3ใบก็พอแล้ว
โอ้โหใบเดียวก็เอาแล้วเกินเงินเดือนผมแล้ว
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขอบคุณก่อนผู้ให้สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสถานที่การแข่งขันที่ดีอย่าง
ครับผม
Always One Plaza นะครับ Halouis Home นะครับ Modern Card มาม่านะครับทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน
ครับ ผม
Just Case Playmat สวยทนออกแบบได้เองต้อง Just Case คาเซ Spirit of Japan ครับผม
ครับผมตามมาด้วย Artistic Lab อยากมีน้ำหอมกลิ่นพิเศษตามแบบฉบับของเราที่ไม่เหมือนใครต้องที่นี่เลย Artistic Lab ร้าน GH Card Game ร้าน Marvin Card Game ร้านกันพาวิเลจคิดถึงกันพาต้องกันพาวิเลจและสุดท้าย TCG Nexus สนใจการ์ดเกมค่ายบูชิโร่ต้อง TCG Nexus นะครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเพจฮาหลุยด้วยนะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมกันกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากเลยนะครับก็ถือว่าทุกท่านนะครับทำให้ไลฟ์ในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยนะไม่ใช่เพราะพวกเราเลยนะครับเป็นเพราะว่าท่านผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยพอเข้ามาชมกันเยอะๆเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็มียอดวิวอะไรเขาแบบรู้สึกแบบอยากจะจัดแข่งและอยากจะถ่ายทอดสดอย่างนี้อีก
ครับผม ครับผม ท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็จะมีสปอนเซอร์กลับมาสนับสนุนให้กับทางร้าน่ต่อไปนะครับ
ใช อย่างนั้นนะครับฝากเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าได้ชมไลฟ์ของฮาหลุยหรือว่าของอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย
ครับผมรวมถึง YouTube Channel Halouis Home รับชมการแข่งย้อนหลัง
ใช่ครับไปดูได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาตรงนี้เอาไปลงแน่นอน
ได้เลย ครับผม
นะครับแต่ก็ฝากนิดนึงครับก่อนที่จากกันไปนะครับการแข่งขันในเดือนตุลาคม
ยังมีอีก
ที่จะถึงนี้การแข่งขันแบบค่อนข้างใหญ่
โอ้โหมาเรื่อยๆเลยเนี่ย
ระดับไหน ระดับไหนต้องรอติดตาม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะพูดไม่ได้
ครับผม
เพราะของรางวัล
ใช่
พูดไปปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ยผมแจกเยอะกว่านั้น
เป็นความลับเป็นความลับ
เป็นความลับซึ่งต้องบอกว่ากว่าจะรู้อีกทีอาจจะเป็นปีหน้าของตุลาคม
แล้วมันเกินไปแล้ว <laughs> เลยไป
เอาความลับไง
โอ้โหไม่รับขนาดนั้น OP04 ออกแล้ว <laughs> ปะโถ
<laughs> เพิ่งมาบอกอ่ะ
นะ ตุลานี้นะครับ
ตุลานี้เดี๋ยวรอดูประกาศที่ทางเพจอย่างเป็นทางการนะครับผมไทยก็ได้ขับกำลังไปดูได้นะครับแล้วก็ฝากร้านอีกหนึ่งร้านด้วยโอ้โหร้านของพี่ชายเรา
ครับผม ครับผม
ร้าน Halouis Home
ร้านอะไรครับ ครับผม
นะครับวันนี้แบบว่าดูแลพวกเราดีมาก
โอ้โห
ดูแลนักกีฬาดีมากจัดแข่งขันไปดีลสปอนเซอร์ต่างๆมาได้ข่าวว่าพี่หลุยบอกว่า ไม่ไหวแล้ว
ยังไงครับ
เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าพักผ่อนน้อย
โอ้ใช่
แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะพักสักปีนึง แล้วกลับมาค่อยมาเปิดอีกที
โอ้ โอ้ยอาทิตย์เดียวก็พอ <laughs> แม่
<laughs> ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักเพราะว่าจะทำหลายๆอย่างนะครับก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยทุกคนด้วยรวมถึงทุกคนด้วยนะ
หนักหนักจริง หนักจริง ครับผม ครับ ท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะฮะ
ใช่อ่ะโอเคมีอะไรจะฝากไหมวันนี้
ก็ฝากงานแข่งขันที่ดีนะฮะร้าน Halouis Home ร้าน Modern Card และก็ผู้สนับสนุนทั้งหลายที่เราได้แจ้งไป
ครับ ครับผมเราก็ฝากในส่วนของเรียกว่าทีมงานฟันนี่ของเราด้วยนะครับผมครับก็ใครที่สนใจอยากติดต่อเราไปพากอะไรก็พากได้จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากพากการ์ดเกมเนี่ยคือพวก
นะครับ ครับผม
พากเรือยาว
เรือยาว
นะครับพวกปิดทองฝังลูกนิมิตหรือว่าพวกผ้าป่าสามัคคีหรือว่าพวกนี้ก็รับเหมือนกัน
ด้วยเหรอ อันนี้เริ่มช็อตแล้วใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> มีน่ากินมาม่าบ่อยจัง
<laughs> รับหมด <laughs> รับหมด
แม่ครับผม
โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปนะครับพวกเราและทีมงานต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับผมอ่ะพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ